こんにちはสวัสดีค่ะ เฟย์ Fay Zereta นะคะ คลิปนี้เฟย์ก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอะไรที่เฟย์ชอบมาก แล้วก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เฟย์ต้องซื้อกลับมาแบบเหมือนเอามาขายต่ออ่ะ คือขนกลับมานี่ตม.มีโดนจับ เอ้ยไม่ใช่ตม.มีสิทธิ์จับเฟย์ไม่ใช่ตม.มีโดนจับ คือตม.มีสิทธิ์จับเฟย์ได้เพราะว่าขนมาเยอะมาก คราวนี้พอดีเฟย์มีโอกาสได้ไปที่นิวยอร์ก แล้วก็เครื่องที่เฟย์นั่งไปเนี่ยเป็นเครื่องบิน ANA การจะต้องบินไปนิวยอร์กเนี่ยมันจะต้องแวะพักที่สนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน มันก็เลยทำให้เฟย์มีโอกาสได้ซื้อขนมญี่ปุ่น กลับมาที่เมืองไทย ซึ่งเฟย์เคยรีวิวไปแล้วแหละ ก็ที่มีเคยรีวิวคือรีวิวในพันทิปแล้วก็รีวิวในบล็อก fayzereta.com ของตัวเอง คราวนี้จะเป็นการรีวิวในรูปแบบคลิปวิดีโอ ขนมส่วนใหญ่ที่เฟย์ซื้อมาเนี่ยจะเป็นขนมที่ซื้อจากสนามบินนาริตะทางนั้นเลย หวังว่าจะได้เป็นแนวทางในการที่แบบซื้อของฝากหรือว่าซื้อขนมกลับมาเนี่ยจะได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไงแล้วก็ รูปแบบเป็นยังไง อร่อยไหมนี่ไม่รู้แต่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันว่าเป็นยังไง ดูกันที่ตัวแรกเลย ตัวแรกจะเป็นขนม Marshmallow Elegant นะคะ ที่เฟยซื้อมาจะอยู่ที่ราคาประมาณ 480 เยน ราคาก็ไม่แพงมาก อันนี้ตัวแรกนี้เป็นสีชมพูนะ นี่ หอมหอมแบบ มันเป็นผลไม้วานิลาวานิลาพูดไม่ถูก อันนี้โอ้กลิ่นช็อกโกแลตมาก น่าจะเป็นช็อกโกแลตกับบลูเบอรี่ ถ้าจากดูรูปภาพแล้ว เป็นขนมปังชีสไส้ชีส เป็นขนมปังกรอบชีสแลงโกเดอแชทอะไรก็ไม่รู้ เป็นขนมปังไส้ชีสที่จริงเฟยซื้อมาลองกินแล้วแหละตัวนี้ สำหรับคนที่ชอบชีสอยู่แล้ว น่าจะชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันอร่อย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 650 เยนนะคะ มีอยู่ 5 ชิ้น มันจะมีไส้ชีสอยู่ข้างในอย่างเงี้ย คือชีสข้างในคือเข้มข้น ถ้าชอบชีสซื้อเลย ตัวที่ 3 นี่เลย เป็นขนมปังมันฝรั่ง มันเป็นเหมือนคัพเค้กมันฝรั่งมันเทศอะไรอย่างเงี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 600 เยน ถ้าจะไม่ผิดนะ ใครที่ชอบพวกมันฝรั่งมันเทศมันหวานเนี่ย น่าจะลองซื้อมากินดู น่ากินมาก มันเป็นเหมือนแบบเหมือนคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนี่เลย คิดว่า คนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆ คงจะเคยเห็นขนมจำพวกนี้ จะเป็นช็อกโกแลต เคลือบสตรอเบอรี่ ใครชอบสตรอเบอรี่ ใครชอบช็อกโกแลตก็ถือว่าโอเค จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รสชาติ จะมีแบบ white chocolate นี่ แล้วก็จะมี dark chocolate ราคาอยู่ที่กล่องละ 350 เยน ไม่แพง เดี๋ยวเฟยแกะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ อันนี้ตัว white chocolate นะคะ เคลือบสตรอเบอรี่ แต่คิดว่าสตรอเบอรี่คงอยู่ข้างในแหละ นี่ก็เป็นตัวช็อกโกแลตนี่มีอยู่4ลูก ตัวต่อไปชีสทาร์ตนะคะ จะเป็นขนมแบบเหมือนเคยกินพวกทาร์ตมาแล้วจะเป็นรสชีสอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้แกะที เดี๋ยวแกะให้ดู นี่รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชีสทาร์ต ยังไม่ได้กลิ่นของชีสพอดีเขาซีลมา ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ คือขนมญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเข้มข้น แล้วก็พวกป๊อกกี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนป๊อกกี้ที่มาขายในเมืองไทย มันจะไม่แบบ มันไม่ใช่แบบเหมือน มันไม่ใช่เหมือนป๊อกกี้ปลอมๆอะเหมือนเขาจะอย่างเงี้ยแหละ คือของในกล่องขนมอะไรเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นซองๆห่อๆ กินง่าย หยิบกินสบายมาก โอ้ย นี่ ตัวเนื้อป๊อกกี้เข้มมาก อร่อย สตรอเบอรี่เข้มข้นสุดๆ ตัวต่อไปนะคะ เป็นโคลอน เฟยจำราคาไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ แต่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 เยน ซื้อที่สนามบินนาริตะเหมือนกัน เป็นโคลอน รสสตรอเบอรี่ ซึ่งแน่นอนว่าขนมญี่ปุ่น ความเข้มข้นมันสูงมาก แล้วก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน แต่เฟยไม่แกะให้ดูแล้วกัน เพราะว่าพอดีมันซีลมาสวยเสียดาย ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นขนมยีราฟน้อย มันจะเป็นเหมือนแท่ง ป๊อกกี้ แล้วก็มันจะเป็นรสแกงกะหรี่ ถ้าดูจากรูปภาพแล้ว ดูไม่ผิด มีอยู่ 8 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 800 เยน ชิ้นละ 100 เยน เดี๋ยวมาแกะดูกัน คือที่ซื้อมาเพราะกล่องมันน่ารัก แพ็กเกจมันน่ารักดี นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ คิดว่าน่าจะอารมณ์เหมือนกับ ตัวเฟรนช์ฟรายของฮอกไกโดหรือของอะไรเนี่ยแหละ ที่ดังๆของญี่ปุ่นที่มันเป็นเฟรนช์ฟรายทอดกรอบ น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรสแกงกะหรี่ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นขนม milk ไส้ milk ช็อกโกแลต Snow Crystal Produced by Nasio มันจะเป็นเหมือนโคลอนแท่งยาวๆ แล้วก็มันเป็นไส้ช็อกโกแลต milk ช็อกโกแลตข้างใน ข้างในมันจะเป็นไส้ช็อกโกแลต แกะให้ดูเลยละกันว่าเป็นไง เนี่ยมันจะเป็นขนมแบบเนี้ย แล้วก็สอดไส้แท่งช็อกโกแลตข้างใน นี่ เห็นไหม ตัวต่อไปนะคะ มันจะเป็นขนมช็อกโกแลต เขียนว่าโตเกียวแคมปาเนล่า เป็นตัวที่ดังออกทีวีเหมือนกัน คือเขาเขียนไว้ติดไว้ตรงที่กล่องที่ขายที่นาริตะ เขียนว่า Seen on TV อะไรราคาตัวนี้อยู่ที่ 573 เยน มีทั้งหมด 5 ชิ้น ราคาก็เฉลี่ยแล้วชิ้นละ100 กว่าเยน 100 กว่าเยนก็ 27-28 บาทต่อชิ้น แต่มันก็น่ากินดีนะ คือไส้ช็อกโกแลตมันก็ดูเยอะอะเนี่ยร้านเนี้ย ต่อไปนะคะ นี่ลูกเจี๊ยบน้อย เป็นขนมชื่อดังของโตเกียวเหมือนกันของญี่ปุ่น โตเกียวฮิโยโกะพุดดิ้ง ฮิโยโกะมันจะเป็นขนมที่เขาทำมานานแล้ว มันจะเป็นขนมที่ทำออกมาในรูปแบบของตัวลูกเจี๊ยบอะรูปร่างประมาณเนี้ย ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นขนมเหมือนเป็นขนมโมจิไส้ถั่วเหลือง แต่คราวเนี้ย จะเป็นขนมพุดดิ้ง ตัวนี้มีทั้งหมด 6 ชิ้นราคา 1,000 เยนนะคะ ราคาก็แรงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันว่าจะน่ารักขนาดไหน ไอ้น่ารัก ดูสิ มี6ตัว แล้วก็มี นี่อะไรเนี่ย มีช้อนกินพุดดิ้งมาให้ด้วย ไม่ต้องล้างช้อนค่ะ มีช้อนแถมมาให้เลย น่ารักมาก อันนี้ อ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็นน้ำราดพุดดิ้งอะที่เป็นน้ำแบบสีน้ำตาลเข้มๆ เหมือนน้ำคาราเมลอย่างเงี้ย ให้มาด้วย มี 6 ชิ้นพอดีกันเลย เฮ้ย ญี่ปุ่นเขาแบบ พิถีพิถันมาก รูปร่างหน้าตา เป็นลูกเจี๊ยบ แล้วก็มีวันหมดอายุให้ด้วย ไม่ต้องห่วง ขนมญี่ปุ่นมีวันหมดอายุเกือบทุกอัน เขาจะพิถีพิถันเรื่องนี้มาก ดูลูกเจี๊ยบ แล้วก็น่าจะแบบแกะออกอะแกะออกแล้วก็วางแล้วก็ราดน้ำพุดดิ้งตัวนี้ลงไป ตัวต่อไปนะคะ ซื้อที่สนามบินนาริตะเหมือนกัน เป็นขนมเท่าที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ จะเป็นขนมจากเซนได เป็นขนมชื่อดังของเซนได แล้วก็เป็นเค้กสปอง แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีคัสตาร์ดครีมอยู่ข้างใน เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ราคา 5 ชิ้นอยู่ที่ประมาณ 862 เยน นี่นะคะ แกะดูข้างในกัน มีกล่องอีกแล้วญี่ปุ่น น่ารัก มัน เหมือนเป็นขนมชั้นสูง คือดูจากอันนี้นะ เหมือนขนมชั้นสูงของผู้หญิงญี่ปุ่น ใส่ชุดกิโมโนอะไรประมาณนั้น เป็นเค้กสปองไส้คัสตาร์ดครีม ไม่รู้มันจะรสชาติเหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กบ้านเราหรือเปล่า แต่เฟยว่าน่าจะอร่อยกว่าแหละ เพราะราคาแพงกว่า แล้วก็ญี่ปุ่นเขาพิถีพิถันเรื่องการทำขนมด้วย เกือบหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวรองสุดท้ายเลย จะเป็นขนมเป็นคุกกี้ไส้คัสตาร์ดครีมรสกล้วย มันเป็นอยู่ในลายเดียวกับพวกโตเกียวบานาน่าแหละ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นคุกกี้ ซึ่งใครที่ไม่ชอบความแหย่ความนิ่มของตัวโตเกียวบานาน่าเนาะ มันจะเป็นเค้กสปอง ถ้าไม่ชอบเนี่ย ลองกินตัวนี้ดู เฟย์เพิ่งเคยกินได้ไม่นาน พอดีมีน้องที่รู้จักเขาฝากซื้อมา แล้วก็เลยลองซื้อมาให้ตัวเองกินดูบ้าง แล้วก็แบบเฮ้ยชอบอะ มันเป็นคุกกี้แล้วแบบมันไม่ได้นิ่ม มันไม่ได้แหย่จนเกินไป แล้วก็มีไส้กล้วยอยู่ข้างในด้วย กล่องเล็ก 8 ชิ้น 572 เยน แต่ถ้ากล่องใหญ่ 16 ชิ้นเนี่ย ราคา 1,000 เยน มาแกะดูกัน นี่ มันจะมีทั้งหมด2รสชาตินะคะอุ้ย มันจะมีทั้งหมด2รสชาตินะคะ อันนี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตกล้วยอ่ะ ส่วนนี้จะเป็นไส้ครีมวานิลากล้วย มีทั้งหมด2ตัว นี่ นี่ช็อกโกแลต อันนี้ครีมวานิลา อร่อย อร่อย ตัวสุดท้ายนะคะ จบที่ลายขนมโตเกียวบานาน่าเช่นเดียวกับตัวที่แล้ว จะเป็นโตเกียวบานาน่าโนคุโรเบะ ราคา 16 ชิ้น 943 เยน เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงค่ะ มันจะเป็น วานิลากับช็อกโกแลตเฟยว่าน่าจะเป็นอีกตัวที่น่าซื้อฝากนะ มันเก็บได้นานกว่าอย่างโตเกียวบานาน่าเนี่ย มันเก็บได้ 7 วัน มันก็เสียแล้ว แล้วก็ถ้าโตเกียวบานาน่าถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบเลย แต่คุกกี้เนี่ยเฟยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันสากลกว่า มัน standard กว่า ใครๆก็กินคุกกี้ ใครๆก็ชอบกินคุกกี้ คือหาได้น้อยมากสำหรับคนที่ไม่ชอบกินคุกกี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อของฝากเนี่ย ลองซื้อเป็นพวกนี้ดูก็ได้ ถ้าแบบเบื่อโตเกียวบานาน่าแล้ว หรือแบบเอ้ยไปซื้อของฝากอะไรดี นอกจากโตเกียวบานาน่า ลองซื้อพวกในไลน์คุกกี้ของโตเกียวบานาน่าดู เฟยลองมาหลายอันละ ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวเปิดถุงขนมที่เฟยซื้อมาจากนาริตะ เฟยจะพยายามซื้อขนมชิ้นอื่นๆที่นาริตะแล้วก็ในตัวเมืองโตเกียวเนี่ยที่มันไม่ซ้ำกับของเดิม ขนมที่ญี่ปุ่นคือเยอะมาก ยิ่งที่นาริตะคือแบบ มีหลายยี่ห้อ คือไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหน หรือยี่ห้อไหนอร่อยไหม ยี่ห้อไหนรสชาติเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ถือซะว่าคลิปเฟย์เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปรีวิวเปิดถุงขนมญี่ปุ่นที่ช็อปจากนาริตะมา ถ้ามีขนมญี่ปุ่น หรือว่ามีอะไรจากญี่ปุ่นที่เฟยซื้อมาใหม่เนี่ย เดี๋ยวเฟยจะมารีวิวแล้วก็เปิดให้ดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามชมกัน บ๊ายบาย